จุดประกายความคิด ติดปีกให้กับจินตนาการของคุณ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐานจนถึงเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตและสังคม กับรายการก่อกองทราย โดยดร.บัญชา ธนบุญสมบัติ
รายการก่อกอง Science ครั้งนี้นะครับ ผมจะชวนคุณผู้ฟังไปรู้จักกับนักฟิสิกส์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นนักฟิสิกส์ระดับโลก นะครับ ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาทฤษฎีควอนตัมหรือว่ากลศาสตร์ควอนตัม ครับ ปกติแล้วเราพูดถึงนักฟิสิกส์ระดับโลกเนี่ยนะครับ ก็หลายคนคงนึกถึงนิวตันไอน์สไตน์นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะรู้จักชื่ออื่นเช่นแม็กซ์เวลล์ต่างๆนะครับ แม้แต่ชเรดิงเกอร์เป็นต้นนะครับหรือว่าเชอริงเกอร์นะครับที่คนที่เรียน free chem เนี่ยนะครับเข็ดขยาดกันนะครับ แต่ทีนี้ผมจะชวนคุยเกี่ยวกับ นักฟิสิกส์ท่านหนึ่งซึ่ง คนไทยเนี่ยจะรู้จักน้อยมากนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราถาม พวกที่คนที่อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะวงการทางวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่คณิตศาสตร์เนี่ยนะครับถามว่า ให้จัดอันดับ 1 ใน 10 นักฟิสิกส์ที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับปรากฏว่าท่านนี้จะอยู่ใน top 10 หรือ 1 ใน 10 คนแรกเสมอเลยนะครับและเขาคือ Paul Dirac นะครับ Paul Dirac เป็นคนอังกฤษนะครับเป็นคนอังกฤษ แล้วก็ตามประวัติเนี้ยคือมีคุณพ่อเป็นชาวสวิสนะครับคุณแม่เป็นคนอังกฤษ คุณพ่อนี่ก็จะเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสนะครับซึ่งจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างจะเฮี้ยบมากนะครับแล้วก็สิ่งนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่ามันมีผลที่ กระทบต่อบุคลิกภาพของดิแรกนะครับเพราะว่าดิแรกเนี่ยจะเป็นที่ทราบกันในวงการเลยนะครับในวงการฟิสิกส์เลยว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่แปลกมากนะครับแปลกยังไงคือเป็นคนค่อนข้างจะพูดน้อยนะครับพูดน้อยมากๆ ถึงขนาดที่ว่ามีการล้อนะครับว่าที่เคมบริดจ์เนี่ยนะครับซึ่งเขาเคยอยู่เนี่ย ล้อกันว่า หน่วย1ดิแรกเนี่ยนะครับคือพูด 1 คำใน 1 ปีนะครับเป็นการพูดล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วเขาพูดมากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปกติเราพูดถึง หน่วยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเอาชื่อของนักวิทยาศาสตร์มาเป็นชื่อของหน่วยนะครับไม่ว่าจะนิวตันหรือแรงใช่ไหมครับเฮิร์ตซ์นะครับหน่วยของความถี่ต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นหน่วยที่จริงจังนะครับแล้วก็มีการนิยามค่าที่ชัดเจนนะครับแต่ว่ากรณีดิแรกเนี่ยเป็นการล้อเล่นนะครับเป็นการล้อเล่นเพราะว่าบุคลิกเขาเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าผลงานของเขาที่เรียกว่าโดดเด่นเนี่ยโดดเด่นยังไงนะครับ เรื่องนี้ต้องถอยกลับไปตรงเรื่องของตรงกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ คือกลศาสตร์ควอนตัมหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียก quantum mechanics เนี่ยมีประวัติที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับพอสมควรนะครับแล้วก็ ทฤษฎีนี้นะครับก็มีมาเกือบ100 ปีแล้ว เพราะว่าในปีที่ถือกำเนิดเนี่ยประมาณปีคศ 1925 นะครับ ถ้าเป็นกลศาสตร์ควอนตัมแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงแนวคิดเกี่ยวควอนตัมหรือทฤษฎีควอนตัมยุคเก่านี่นะครับมีมาตั้งแต่ โน่นเลยครับประมาณ 1901 นั่นเลยนะครับคือเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับ ตอนปี 1901 เนี่ยแม็กซ์พลังค์นะครับเขาไปเจอปรากฏการณ์บางอย่างนะครับในการแผ่รังสีของวัตถุดำนะครับแล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาพบนะครับ มันไม่สามารถอธิบายด้วยฟิสิกส์แบบดั้งเดิม นะครับไม่ว่าจะเป็นกลศาสตร์นิวตันนะครับหรือว่าพวกเทอร์โมไดนามิกส์นะครับหรือว่า พวกทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแม็กซ์เวลล์นะครับโดยเฉพาะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแม็กซ์เวลล์นี่แหละนะครับที่เรียกว่าอธิบายไม่ได้นะครับแล้วก็พลังค์แม็กซ์พลังค์เนี่ยก็ต้อง เสนอแนวคิดขึ้นมาว่า ไอ้เจ้า วัตถุเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานออกมาได้แค่เป็นบางค่าเท่านั้นเองเพราะบางค่าเนี่ยนะครับคือออกมาเป็นก้อนๆนะครับ หรือว่าเป็นแนวคิดเรื่องเชิงควอนตัมแต่ว่าขณะนั้นเนี่ยแม็กซ์พลังค์ไม่ได้เชื่อนะครับว่าตัวรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับพวกแสงต่างๆนี่นะครับจะออกมาเป็นก้อนแต่เขาคิดว่าตัวกลไกเนี่ยนะครับมันยอมให้แสงออกมาเป็นค่าๆเท่านั้นนะครับทีนี้ต่อมาก็ไอน์สไตน์นะครับไอน์สไตน์ก็ไปอธิบายปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่า photoelectric effect นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เมื่อโลหะบางชนิดเนี่ยนะครับถูกแสงตกกระทบเนี่ยนะครับก็มีอิเล็กตรอนหลุดออกมานะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องเป็นแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นถึงค่าหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้พวกแสงที่มีความยาวคลื่นยาวหน่อยนะครับแล้วให้มีความเข้มมากๆเนี่ยมันจะไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การที่เป็นแบบนี้เนี่ยไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดิม นะครับไอน์สไตน์ก็เลยเสนอว่าแสงเนี่ยนะครับมาเป็นก้อนๆนะครับซึ่งต่อมานะครับต่อมาเรียกว่าโฟตอน ครับแล้วก็มีทฤษฎี ของอะตอมอย่างง่ายนะครับที่พูดถึงว่า อะตอมเนี่ยนะครับตอนเราเรียนตอนชั้นประมาณสักมัธยมต้นใช่ไหมครับก็จะมีประจุบวกคือนิวเคลียสอยู่ตรงกลางมีอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบสิ่งที่เกิดขึ้นคืออิเล็กตรอนวิ่งวนรอบเนี่ย นะครับถ้าตามทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับอิเล็กตรอนเป็นอนุภาคมีประจุนะครับเขาก็จะสูญเสียพลังงานไปเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยควรจะคล้ายๆหมุนวนเป็นเกลียววนแล้วก็หายเข้าไปในนิวเคลียสนะครับถูกดูดเข้าไปในเวลารวดเร็วมากๆเลยคือพูดง่ายๆคืออะตอมไม่ควรจะเสถียรนะครับแล้วเราไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ด้วยเพราะว่า เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าโมเลกุลอะตอมเรามีความเสถียรถูกไหมครับ ทีนี้ บอร์นะครับนีลส์บอร์ก็เสนอว่า ให้ การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นชั้นๆนะครับแต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งปวงนี้ที่เล่ามานี่นะครับ มันเป็นการตั้งสมมติฐานเป็นเรื่องๆไปนะครับพลังก์ก็ว่าอย่างหนึ่ง ไอน์สไตน์ก็คล้ายๆพลังก์นะครับแต่ว่าแตกต่างนิดนึงนะครับก็เรื่องควอนตัมก็แปะเข้าไปในคำอธิบายนะครับนีลส์บอร์ก็เหมือนกันนะครับมันยังไม่มี ทฤษฎีที่รวบยอดความคิดเป็นหนึ่งเดียวที่ใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์ทั้งหมดคือฟิสิกส์เนี่ยจะมีความเชื่อว่าพวกปรากฏการณ์ทางกายภาพทั้งหลายนี่นะครับที่มันมีลักษณะที่มันมา เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นฐานคล้ายๆกันเนี่ยเช่นเรื่องเกี่ยวกับอะตอมนะครับโมเลกุลต่างๆนะครับมันควรจะมีทฤษฎีเดียวที่มันครอบคลุมหมดซึ่งตอนนั้นยังไม่มีนะครับแล้วก็นักฟิสิกส์ต้องรอถึงประมาณ25ปี นะครับหรือบางคนบอกว่าเกือบ30ปีเนี่ยเป็น30ปีที่สั่นสะเทือนวงการฟิสิกส์มากๆเลยนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้นักเขียนบางคนนะครับอย่างเช่นจอร์จ กามอฟเนี่ยนะครับไปเขียนหนังสือ 30 Years That Shook Physics อะไรนี้เป็นต้นเล่าถึงประวัติของ กลศาสตร์ควอนตัมทีนี้ มันโยงกับ Dirac ยังไงนะครับ อย่างนี้ครับคือพอถึงประมาณปี 1925 นี่นะครับปรากฏว่าถึงตอนนั้นเนี่ย มีกลศาสตร์ควอนตัมหรือว่าทฤษฎีที่ครอบคลุมที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่ว่ามานั้นนะครับได้อย่างสมบูรณ์นะครับถึง3รูปแบบ รูปแบบแรกนะครับเป็นกลศาสตร์ที่คิดโดยไฮเซนเบิร์กนะครับหรือว่าที่เรามักจะเรียกว่าไฮเซนเบิร์กนะครับแวร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กเป็นคนเยอรมันนะครับไฮเซนเบิร์กนี่ตอนนั้นอายุยังน้อยมากเลยนะครับประมาณสัก24ปีนั่นเองนะครับไฮเซนเบิร์กนี่ก็คิด กระบวนการขึ้นมาโดยที่มีสมมติฐานว่า เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะมองเห็น ไอ้เจ้าวงโคจรของอิเล็กตรอนในอะตอมได้นะครับดังนั้นเราจะไม่พูดถึงมันนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการที่ มันเรียกว่าอย่างนี้ ให้ค่าบางอย่างเช่น มันสมมติว่าอะตอมเปล่งแสงออกมาครับส่งรังสีคลื่นไฟฟ้าออกมาเนี่ยนะครับเราสามารถวัดค่าความยาวคลื่นได้วัดพลังงานได้นะครับวัดความถี่อย่างนี้ได้นะครับวัดความเข้มได้นะครับเอาค่าพวกนี้นะครับมาหาความสัมพันธ์ปรากฏว่าไฮเซนเบิร์กก็ไปคิด รูปแบบของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างขึ้นมาซึ่งภายหลังนะครับ พบว่า มันเรียกว่า matrix นะครับ matrix อันนี้ก็ คิดโดยแม็กซ์บอร์นนะครับกับจอร์แดนนะครับแล้วก็ต่อมาก็พัฒนาเป็นเขาเรียกว่ากลศาสตร์เมทริกซ์ไปซึ่งเป็นกลศาสตร์ ควอนตัมรูปแบบแรกนะครับที่อธิบายเรื่องต่างได้อย่างค่อนข้างสมบูรณ์ณขณะนั้นนะครับทีนี้ในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับ เออร์วิน ชเรดิงเจอร์นะครับหรือว่าชเรดิงเงอร์เนี่ยนะครับก็คิดกลศาสตร์อีกแบบหนึ่งขึ้นมานะครับก็ต่อยอดมาจาก ฟิสิกส์ดั้งเดิมนะครับใช้มองว่าเป็นคลื่น นะครับมองเป็นคลื่นแล้วก็คิดสมการขึ้นมาเรียกสมการชเรดิงเจอร์เนี่ยเป็นสมการคลื่นซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับก็มีการตีความว่าสมการคลื่นเนี่ยนะครับมันมีขนาดของไอ้ความสูงคลื่น amplitude มันเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กับความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคณตำแหน่งนั้นๆนะครับก็เป็น2รูปแบบที่แข่งกันอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งเกิดขึ้นคืออะไร ดิแรก ทำแบบอะไรที่แบบน่าทึ่งมากอย่างนี้ครับในตอนแรกๆสุดเลยเนี่ยนะครับ เขาได้ paper ของไฮเซนแบกมานะครับไอ้ที่เรียกว่ากลศาสตร์เมทริกซ์มาเนี่ยนะครับจากอาจารย์ของเขาคือฟาวเลอร์ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกับไฮเซนแบกมานะครับแล้วก็ฟาวเลอร์ก็ส่ง paper นี้มาให้กับดิแรกนะครับแล้วก็บอกว่าไหนคุณลองอ่านที่ดูว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับดิแรกตอนแรกดูๆแล้วก็ไม่ค่อยสนใจนะรู้สึกคณิตศาสตร์ซับซ้อนเกินไปนะครับแล้วก็ดูเหมือนมันวุ่นวายนะแต่พอหลังจากนั้นมาประมาณไม่ถึง2สัปดาห์เนี่ยหยิบขึ้นมาดูใหม่ก็พบสิ่งที่น่าทึ่งนะครับพบว่า เฮ้ยมันมีประเด็นที่น่าทึ่งที่ไฮเซนแบกเนี่ยเขียนเอาไว้แบบคล้ายๆกับหลบๆหน่อยเหมือนกันเนาะคือไม่ได้เขียนมาอย่างโจ่งแจ้งนะครับคือว่า ปกติแล้วนี่นะครับสมมติว่าเรามีปริมาณ2ปริมาณนะครับอย่างเช่นสมมติว่าปริมาณของ A กับ B มาคูณกันนะครับ สมมติว่า A เป็น3 B เป็น5นะครับ3คูณ5ได้15ใช่ไหมครับถ้าเราเอา5คูณ3หรือว่าเราเขียนสลับกันเป็น B กับ A เนี่ยนะครับ5คูณ3ก็ได้15เหมือนกันปกติตัวเลขเนี่ยมันคูณกันเนี่ยสลับที่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไฮเซนแบกเนี่ยนะครับ ตั้งข้อสังเกตว่า คณิตศาสตร์ที่เขาใช้เนี่ยนะครับ มันสลับที่ไม่ได้คือ A B A คูณ B เนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากับ B คูณ A นะครับซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ Dirac เนี่ยนะครับ ซึ่งมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่ดีมากๆเลยนะครับเขาก็ ไปเปรียบเทียบกับ กลศาสตร์ยุคเก่านะครับเรียกโปรซอง bracket นะครับวงเล็บโปรซองนะครับแล้วต่อมาก็เขาพัฒนากลศาสตร์ควอนตัมรูปแบบของเขาขึ้นมาเองเลยนะครับเรียกว่าเป็นพีชคณิต Q number ตัว Q เนี่ยนะครับมันมี2ความหมายเนาะผมลองค้นดูนะครับ Q เนี่ยนะครับถ้าอธิบายง่ายๆมันเรียก quantum number อะไรเงี้ยครับนั่นก็แบบหนึ่งแต่จริงไม่ใช่นะครับ Q เนี่ยคือ queer คือแปลกนะครับเป็นตัวเลขแปลกคือมันไม่สามารถสลับได้ซึ่งจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่ามองนิ้วของ matrix มันคือ matrix นั่นเองแต่ว่าปรากฏว่าไอ้เจ้าพีชคณิต Q number ของ Dirac เนี่ยนะครับมัน ค่อนข้างจะ มีความรัดกุมแล้วก็กระชับกว่านะครับนั่นเรื่องหนึ่งแล้วปรากฏว่าเขาต่อยอดมันนะครับจนกระทั่งกลายไปเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกซึ่ง ชื่อของวิทยานิพนธ์เนี่ยจะน่าทึ่งมากๆเลยเพราะว่าชื่อวิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับจะกระชับมากๆตามอุปนิสัยของเขานะครับคือชื่อคือ Quantum Mechanics กลศาสตร์ควอนตัมและเขียนด้วยลายมือด้วยนะครับผมลืมเล่าไปว่า Dirac เนี่ยจริงๆแล้วตอนที่เรียนมาเนี่ยนะครับป.ตรีเนี่ยจบเป็นวิศวกรนะครับจบวิศวกรรมไฟฟ้านะครับที่มหาวิทยาลัยบริสตอลนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็ต้องเรียนปริญญาโทนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหลังสงครามโลกที่1เนี่ย งานหายากมากนะครับดิแรกก็เรียนปริญญาโทไปเรียนทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็ไปศึกษาพวกทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นะครับจนแตกฉานนะครับแล้วก็ต่อมาก็มาทำงานกับฟาวเลอร์อย่างที่เรียนให้ทราบคือฟาวเลอร์เนี่ยจะเป็นคนที่เก่งเป็นนัก ฟิสิกส์ที่เก่งทางด้านพวกเกี่ยวกับทฤษฎีอะตอมของทางฝั่งอังกฤษนะครับในตอนนั้นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าศูนย์กลางของ วิชาการทางด้านพวกฟิสิกส์ของพวกอะตอมอะไรพวกนี้นะครับหรือสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมลงไปพวกอิเล็กตรอนต่างเนี่ยไม่อยู่ที่อังกฤษนะครับจะอยู่ที่ทางเยอรมันนะครับอยู่ที่เกอตติงเกนนะครับ ทางอังกฤษเนี่ยจะไล่ตามนิดหนึ่งนะครับทีนี้ ดิแรกเนี่ยนะครับนอกจากจะคิดทฤษฎีนี้แล้วนะครับต่อมานะครับยังไป ทำอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับเรียกว่า transformation theory คือทำให้ ทฤษฎีของทั้งไฮเซนเบิร์กแล้วก็ทฤษฎีของชโรดิงเงอร์เนี่ยครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทฤษฎีของเขาดูภาพไหมครับคือเป็นทฤษฎีครอบคลุมกว่าคือพูดง่ายๆคือสิ่งที่เจอมาก่อนหน้านี้เป็นแค่กรณีเฉพาะเขานั่นเองนะครับแล้วก็ transformation theory เนี่ยหรือทฤษฎีการแปลงเนี่ยนะครับ มันเป็นทฤษฎีครอบคลุมจนกระถึงปัจจุบันนะครับถือว่าเป็น กลศาสตร์ควอนตัมที่มีความสมบูรณ์มากนะครับนั่นคือเรื่องหนึ่ง ทีนี้ไอ้ความเก่งกาจของเขาอีกเรื่องนึงคืออย่างนี้ครับ คือในตอนนั้นเนี่ยนะครับกลศาสตร์ควอนตัมที่ผมเล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี่ย มันจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ นะครับคือมันอธิบายพวกปรากฏการณ์ต่างๆที่ นักฟิสิกส์ค้นพบมาเนี่ยได้แล้วแต่ว่า สิ่งที่นักฟิสิกส์ยังอึดอัดอยู่คืออย่างนี้ มันยังไม่รวมเอาทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์เข้าไปด้วยพูดง่ายๆคืออย่างนี้ครับ อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับในทฤษฎีของไม่ว่าจะชโรดิงเงอร์หรือว่าของไฮเซนเบิร์กก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าวิ่งด้วยความเร็วค่อนข้างต่ำเนี่ยนะครับก็ จะใช้ได้ดีพอสมควรแต่ปัญหาคือว่ามันไม่อย่างนั้นสิครับมันมีกรณีที่อิเล็กตรอนวิ่งด้วยความเร็วสูงหรืออนุภาควิ่งด้วยความเร็วสูงใช่ไหมครับซึ่งแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ทฤษฎีเนี่ยทำนายคลาดเคลื่อนไป นะครับสิ่งที่ดิแรกเจอนะครับหรือว่าดิแรกค้นพบก็คือเขาค้นพบ นะครับสมการดิแรกนะครับ ซึ่งเป็นสมการที่ควบรวมเอากลศาสตร์ควอนตัมเข้ากับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับแล้วค้นพบในการเดารูปแบบสมการด้วยนะครับเป็นการเดาจนกระทั่งออกมาแล้วก็ปรากฏว่าพอแก้สมการมันถูกต้องทำไมถึงรู้ถูกต้องเพราะว่ามันให้คำทำนายที่ถูกต้องตามการทดลองอันนั้นที่1นะครับ2คือมันมีของแถมนะครับมันมีของแถมของแถมคืออะไรของแถมคือมันสามารถจะอธิบาย หรือว่าทำนายว่า นะครับอิเล็กตรอนเนี่ยมีสปินนะครับเป็น สมบัติทางควอนตัมอีกแบบหนึ่งที่ระบบ ทางพวกใหญ่ๆของใหญ่ๆเนี่ยจะไม่มีนะครับคือสปินเนี่ยเวลาพูดถึงสปิน ถ้าแปลตรงๆคือการหมุนการปั่นใช่ไหมครับคิดถึงลูกข่างที่หมุนอยู่อะไรก็ตามที่หมุนอยู่นะครับแล้วก็ภาพของ อิเล็กตรอนนะครับแบบง่ายๆนะครับในหนังสือที่แบบพยายามเขียนได้ง่ายเนี่ยก็มักจะเป็นแบบนั้นบอกมีสปินที่ชี้ขึ้นกับชี้ลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ง่ายแบบนั้นนะครับมันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเป็นนามธรรมพอสมควรนะครับไอการที่เขียนเป็นสปินชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ยนะครับเป็นการทำให้มันดูง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็สมการ Dirac หรือว่า Dirac equation เนี่ยก็ทำนายสปินแล้วยังทำนายอีกอย่างหนึ่งครับคือเป็นโมเมนต์แม่เหล็กนะครับของอิเล็กตรอนได้ด้วยนะครับดังนั้นจึงเป็นที่เลื่องลือมากนะครับว่า ดิแรกนะครับสามารถที่จะผนวกรวมเอากลศาสตร์ควอนตัม เข้ากับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษได้เป็นคนแรกนะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ เจ้าตัวสมการดิแรกนี่นะครับยังมีของแถมครับ เป็นของแถมที่น่าทึ่งไม่แพ้เรื่องสปิน นะครับกับเรื่องของ เรื่องของไอ้พวกโมเมนต์แม่เหล็กเลยด้วยซ้ำไปนะครับ คือปรากฏว่าอย่างนี้สมการของเขาเนี่ยซึ่งทำนายใช้กับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ ซึ่งเคลื่อนที่แบบความเร็วสูงตามหลักสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยนะครับพบว่า มันมี2คำตอบนะครับเวลาแก้สมการมี2คำตอบคำตอบหนึ่งก็คือได้ประจุออกมามีค่าลบมีมวลเหมือนอิเล็กตรอนต่างๆนี่ครับโอเคก็มันก็คืออิเล็กตรอนนั่นแหละแต่ว่ามันมี อีกคำตอบหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันหน้าตาคล้ายๆอิเล็กตรอนเลย แต่ประจุเนี่ยกลับกันคือเป็นบวกนะครับแล้วตอนแรกดีแลกคิดว่ามันคงไม่ใช่นะน่าจะเป็น รากสมการที่ต้องโยนทิ้งไปคือไม่มีความหมายในเชิงกายภาพจริงแต่หลังจากที่เขาตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะครับก็พบว่าเอ๊ะไม่ได้สิมันไม่สามารถจะเอารากสมการนี้ออกไปได้นะครับ เขาเลยทำนายว่า มันมีความเป็นไปได้ที่ นะครับอนุภาคนะครับอย่างอิเล็กตรอนเนี่ย จะมี เรียกว่าคู่ตรงข้าม นะครับคู่ตรงข้ามนะครับซึ่งมีทุกอย่างเหมือนกันเลยยกเว้นประจุที่ต่างกันคือกลับกันคืออิเล็กตรอนมีประจุลบในขณะที่ อนุภาคที่ว่านี้มีประจุเป็นบวกนะครับดังนั้นเขาเลยตั้งชื่อมันว่าเป็น anti electron หรือว่าเรียก anti electron ก็ได้เรียกแบบไทยๆอย่างนี้นะครับ anti electron ต่อมานะครับไม่นานเลยนะครับหลังจากนั้นมาไม่กี่ปีเลยนะครับก็พบว่าอย่างนี้ที่ อเมริกานะครับที่ Caltech California Institute of Technology เนี่ยนะครับคาร์ล แอนเดอร์สันก็ค้นพบอนุภาคที่ดิแรกทำนายไว้คือมีมวลเหมือนอิเล็กตรอนนะครับแต่มีประจุเป็นบวกนะครับอยู่ในเรียก cloud chamber นะครับห้องเมฆนะครับก็สิ่งนี้ก็ทำให้เรียกว่าเป็นที่เลื่องลือมากว่าดิแรกสามารถทำนายการมีอยู่ของ ปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอนได้แล้วก็ถ้าขยายความให้กว้างออกไปนะครับมันก็คือปฏิสสารนะครับหรือ anti matter นั่นเองนะครับดังนั้นไอ้ตรงสมการดิแรกเนี่ยมีความน่าทึ่งมากด้วยเหตุนี้นะครับและดิแรกนี่เคยได้รับรางวัลโนเบลนะครับก็จากงานผลงานด้านควอนตัมนี่แหละแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนขี้อาย นะครับแล้วก็ไม่ชอบมีชื่อเสียงนะแปลกเนาะ <laughs> ถ้าพูดภาษาสมัยนี้แล้วไม่หิวแสงใช่ไหมหรืออาจจะไม่ต้องการแสงด้วยซ้ำไปนะครับก็เขากะจะไม่ไปรับรางวัลโนเบลด้วยซ้ำไปปฏิเสธรางวัลโนเบลนะครับแต่ปรากฏว่านักฟิสิกส์นะครับอาวุโสท่านหนึ่งก็เตือนเขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่านี่คุณรู้ไหมผมรู้จักคุณดีว่าคุณเนี่ยก็ไม่ต้องการชื่อเสียงแล้วก็ไม่ต้องการโด่งดังอะไรไม่ต้องการเป็นคนมายุ่งนะครับไม่ต้องการถูกเรียกว่าเป็นเซอร์ดิแรกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แต่ว่าคุณรู้ไหมถ้าคุณไม่ไปรับรางวัลโนเบลเนี่ยคุณจะยิ่งโด่งดังยิ่งกว่าคุณไปรับอีกนะครับแล้วเขาเลยไปรับรางวัลโนเบลนะครับ ทีนี้เรื่องอื่นนะครับที่ดิแรกทำยังมีจริงๆมีมากมายเลยนะครับเรื่องสำคัญสำคัญก็อย่างเช่นเขาเป็นคนแรกเลยนะครับที่คิดทฤษฎีควอนตัม นะครับที่อธิบายว่า ปฏิสัมพันธ์ระหว่างแสงนะครับกับอิเล็กตรอนนี่เป็นยังไงคืออย่างนี้ครับลองคิดถึงอิเล็กตรอนนะครับ ที่พวกนักวิทยาศาสตร์ชอบพูดว่ามันมีระดับชั้นพลังงานต่างๆใช่ไหมครับแล้วสมมติว่าพูดถึงอิเล็กตรอนที่ตอนแรกอยู่ในระดับชั้นพลังงานต่ำแล้วพอมีแสงเข้ามานี่นะครับมีแสงเข้ามานะครับมันก็กระตุ้นให้อิเล็กตรอนตัวนี้นะครับกระโดดขึ้นไปนะครับอยู่ชั้นที่สูงขึ้นนะครับทีนี้แสงหายไปนะครับคำอธิบายง่ายๆบอกว่าก็นี่ไงอิเล็กตรอนมันดูดกลืนเอาแสงเข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าอธิบายง่ายๆแบบนั้นเนี่ยมันไม่น่าพอใจในแง่ที่ว่ามันไม่เห็นไอ้กลไกกายภาพมันนะครับว่าไอ้โฟตอนตัวที่เข้ามาเนี่ยครับหรือว่า อนุภาคของแสงที่เข้ามานะครับมันหายไปจากเอกภพได้ไงทีนี้กลับกันคือถ้าอิเล็กตรอนที่อยู่ ระดับชั้นพลังงานสูงนะครับกระโดดกลับลงมาชั้นล่าง มันก็จะคายโฟตอนออกมาใช่ไหมครับอันนี้คำถามคือว่าเอ๊ะจู่ๆโฟตอนผุดออกมาได้ยังไงนะครับจากที่ไม่มีกลายเป็นมีนะครับทฤษฎีของเขาเนี่ยก็จะอธิบายกลไกนะครับซึ่งจะเป็นเรียกว่าต้นแบบของ หรือว่าเป็นจุดกำเนิดของวิชาที่เรียกว่า Quantum Electrodynamics นะครับเป็นวิชา พลศาสตร์ไฟฟ้าเชิงควอนตัมนะครับหรือว่าย่อว่า QED นะครับแต่ปัญหา QED ของ Dirac ก็คือว่าพอทำไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะพบค่าพวกค่าอนันต์อยู่นะครับในรากสมการซึ่งมันยอมรับไม่ได้แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มีนักฟิสิกส์มือดีหลายคนนะครับช่วยกันคิดต่อยอดไปเกิดการก้าวกระโดดครั้งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในกลายเป็นหนึ่งในทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่มีความแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับคือทำนายค่าบางค่านะครับได้ แม่นยำถึงระดับทศนิยมตำแหน่งที่ 14 15 เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือ Dirac ทีนี้ Dirac ยังคิดอย่างอื่นอีกอย่างเช่นเรื่องของแม่เหล็กขั้วเดียวนะครับฟังแบบนี้แล้วอาจจะเฉยๆนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ ปกติแล้วเวลาพูดถึงประจุไฟฟ้าเนี่ยเราจะรู้ว่าประจุไฟฟ้ามีบวกและมีลบใช่ไหมครับแล้วก็มีเส้นแรงจากบวกไปหาลบอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เวลาเรามีแม่เหล็กเนี่ยนะครับเราจะมีแท่งแม่เหล็กซึ่งจะมีขั้วเหนือขั้วใต้เสมอ นะครับคือในธรรมชาติเนี่ยเรายังไม่เคยพบว่ามีแม่เหล็กขั้วเดียวเลยแต่ทฤษฎีดิแรกเนี่ยนะครับเขาพยายามอธิบายว่าทำไมอิเล็กตรอนถึงมีประจุเป็นหน่วยๆอย่างที่มันเป็นแล้วเขาบอกว่าถ้ามันมีแม่เหล็กขั้วเดียวนะครับมันจะอธิบายเรื่องนี้ได้ นะครับแล้วเรื่องนี้แม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่เจอ แม่เหล็กขั้วเดียวนะครับหรือที่เรียกว่า magnetic monopole นะครับ magnetic คือแม่เหล็กนะครับ mono คือ1นะครับ pole คือขั้วแม่เหล็กขั้วเดียวเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ นักฟิสิกส์ในสาขาอื่นนะครับบางท่านเนี่ยนำไปต่อยอดนะครับอย่างเช่น นะครับทางฝั่งจักรวาลวิทยานะครับมันจะมีปริศนาบางอย่างว่าเอ๊ะทำไมเอกภพถึงมีลักษณะที่บอกว่า เรียกว่าอย่างนี้ ขอบฟ้านะครับสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเรียก horizon problem นะครับหรือว่ามีลักษณะที่แบนนะครับมีลักษณะที่แบนนะครับแบนนี่ในเชิงที่ว่าเรขาคณิต สี่มิติของกาลอวกาศนะครับแบนนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมหาโอกาสเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับแล้วก็ monopole หายไปไหนนะครับก็อลันกูสนะครับของแห่ง MIT เนี่ยนะครับก็คิดทฤษฎีขึ้นมาว่าเป็นไปได้ไหมที่ในช่วงที่เอกภพถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ๆเลยเนี่ยครับมันเกิดการพองตัวอย่างรวดเร็วเรียก inflation และ inflation เนี่ยมันทำให้ monopole หรือว่าแม่เหล็กขั้วเดียวเนี่ยเจือจางไปมากจนเราแทบจะไม่เจอมันนะครับแม้ว่าจะมีอยู่ก็ตามนะครับ ดิแรกยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับซึ่งถ้าเล่าให้ฟังเฉยๆเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึกเฉยๆแบบคือไม่รู้สึกอะไรคือเขาเขียนหนังสือนะครับหนังสือเขาชื่อ Principles of Quantum Mechanics นะครับเล่าให้ฟังก่อนว่าอย่างนี้นะครับดิแรกเนี่ยตอนที่ยังเป็นนักศึกษาปริญญาเอกอยู่เนี่ย ได้รับมอบหมายให้เป็น อาจารย์บรรยายสอนวิชากลศาสตร์ควอนตัม นะครับในมหาวิทยาลัยในอังกฤษซึ่งต้องถือว่าเป็นคนแรกๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบคืออังกฤษเนี่ยตอนนั้นยังตามหลังทางฝั่งยุโรปคือโดยเฉพาะเยอรมันอยู่ นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับควอนตัมนะครับแล้วก็จากไอ้พวก lecture note ของเขาเนี่ยนะครับเขาพัฒนามาเป็นหนังสือของเขานะครับที่ชื่อ Principles of Quantum Mechanics หรือว่าหลักการของกลศาสตร์ควอนตัม เล่มนี้ตีพิมพ์ต่อเนื่องมาแปลเป็นหลายภาษามากซึ่งก็ปกติของตำราวิชาการใช่ไหมเป็นภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสรัสเซียภาษาญี่ปุ่นครับออกมาครั้งแรกก็ขายดีมากครับ 2,000 เล่มเนี่ยในยุคนั้นนะครับปี 1930 นะครับประมาณสัก 91 ปีมาก่อนแล้วนี่นะครับ 90 ปีมาก่อนแล้วเนี่ยนะครับ แต่หัวใจสำคัญคืออย่างนี้เล่มนี้เป็นเล่มที่นักฟิสิกส์ที่เรียกว่าโด่งดังชื่นชมมากไอน์สไตน์ผมยกตัวอย่างนี้นะครับไอน์สไตน์นี่ครับเวลามีติดปัญหาเรื่องควอนตัมหรือสงสัยบางอย่างนะครับจะถามว่า Dirac ของผมอยู่ไหน Where's my Dirac ก็คือหนังสือPrinciple of Quantum Mechanics ที่ Dirac เขียนอยู่ไหนเขาจะมาเปิดดูซะหน่อยนะครับเป็นเล่มที่ ใช้วิธีการทางนามธรรมนะครับในการอธิบายกลศาสตร์ควอนตัม นะครับ ทีนี้ ดิแรกด้วยความที่ เป็นคนที่มีบุคลิกแปลกๆผมเล่าให้ฟังว่าอย่างว่าพูดน้อยนะครับเกิดจากคุณพ่อเนี่ยเข้มงวดมากนะครับในตอนเด็กๆเนี่ยก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยอยากให้ลูกพูดภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวเลยนะครับพี่ชายครับกับน้องสาวเนี่ยก็เลยอยู่กับแม่นะครับเป็นส่วนใหญ่เขาเนี่ยยังอยู่กับพ่อแล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษโดยพ่อนะครับก็เลยไม่ค่อยพูดนะเวลาคนก็ถามนะครับอย่างเช่นบอกว่าอย่างนี้ ดิแรกอธิบายอะไรไปบนกระดานดำเนี่ยนะครับแล้วคนก็บอกเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยตรงมุมกระดานดำตรงนั้นคุณเนี่ยมันหมายถึงไงนะครับผมไม่เข้าใจเขาเงียบ เงียบจนกระทั่งแบบคนก็แปลกใจคนถามก็ถามซ้ำบอกว่าเนี่ยยังไม่ได้คำตอบเลยว่ามันหมายความว่าไงแล้วเขาก็ตอบว่าไงเขาบอกว่า That's not the question คือนั่นไม่ใช่คำถามนะครับมันเป็นแค่ statement คือเป็นแค่คำกล่าวขึ้นมานะครับหรือเป็นแค่ comment นะครับนั่นคือเรื่องเล่าเกี่ยวกับเขาครับหรืออย่างตอนที่เขาแต่งงานแล้วนะครับในตอนที่แต่งงานนี่ก็อายุมากนิดนึงเนาะนะครับภรรยานี่ก็เป็นน้องสาวของนักฟิสิกส์ชั้นนำอีกคนหนึ่งนะครับชื่อวิกเนอร์นะครับแล้วก็มีคนมาเจอเขาแล้วก็ไม่รู้จักภรรยาก็ถามว่าสุภาพสตรีท่านนี้คือใครปรากฏว่าอย่างนี้เขาตอบว่าสุภาพสตรีคนนี้คือเป็นน้องสาวของวิกเนอร์นะครับก็เรื่องเล่าก็จะเล่าขำๆแค่นี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพอไปถามตัวภรรยาดิแรกเนี่ยจะตอบว่าจริงๆแล้วดิแรกตอบมากกว่านั้นบอกว่าเป็นน้องสาววิกเนอร์ซึ่งต่อมาคือภรรยาของผมนะครับคือจะเป็นคนที่เถนตรงแบบทำนองนี้นะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ ดิแรกยังมีงานอดิเรกอื่นๆนะครับอย่างเช่นชอบ เดินนะครับอย่างเช่นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะทำงาน หามรุ่งหามค่ำเลยนะครับแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะไปเดินไกลๆนะครับชอบปีนป่ายนะครับภูเขาเป็นต้นอ่านหนังสือนะครับเล่นหมากรุกเก่งด้วยนะครับแล้วก็ในวงการคณิตศาสตร์นี่นะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันบางอย่างซึ่งแปลกๆนะ คือ ทุกจุดเป็นศูนย์หมดเลยยกเว้นที่ค่าหนึ่งเช่นที่ค่าศูนย์นะครับ แล้วก็ที่ค่าศูนย์เนี่ย มีค่าปรี๊ดขึ้นไปนะครับทีนี้ถ้าเรา integrate หรือว่าหาพื้นที่ใต้จุดนี้นะครับมันจะเป็น1ซึ่งมันแปลกเนาะเขาเรียกว่า Dirac Delta Function นะครับแล้วก็จะมีเรื่องสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับคือ เป็นอะไรที่ วงการคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะทั้งขำๆทั้งก็จะค่อนข้างจะโอ้รู้สึกแบบแย่นิดๆเหมือนกันนะครับคืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าผมถามคุณผู้ฟังว่าให้คุณผู้ฟังนะครับเอาเลข2มา4ตัวนะครับเลข2มา4ตัวนะครับ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่ มาตรฐานคือเป็นที่รู้จักกันบวกลบคูณหารยกกำลังต่างนะครับค่าอะไรต่างมาได้นะครับมาทำให้อีก2 4ตัวเนี่ยมันกลายเป็นตัวเลขจำนวนเต็มต่างๆ1 2 3 4นะครับจะทำไงเช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอา2บวก2นะครับไว้ข้างบนนะแล้วหารด้วย2บวก2ข้างบนคือ2บวก2คือ4ใช่ไหมครับข้างล่างคือ4นะครับ4หาร4ได้1นะครับแบบนี้ก็ได้1ออกมา เราสามารถทำแบบนี้ได้กับ2 3 4นี่ค่อนข้างง่ายนะครับแต่พอตัวเลขยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ5 6 7 8 9 10เนี่ยหรือว่าเป็นร้อยเป็นพันอะไรเงี้ยโอ้โห มันไม่ง่ายงั้นสิหรืออาจจะทำไม่ได้ด้วยถ้าแบบคิดแบบง่ายๆตรงแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ปัญหาที่นักคณิตศาสตร์คิดมาเล่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามจะคล้ายๆซนๆคิดแบบนี้ไงดิแรกสามารถคิด สมการที่ใช้สัญลักษณ์มาตรฐานทางคณิตศาสตร์ง่ายๆขึ้นมาสมการหนึ่ง นะครับ สามารถเขียนตัวเลขจำนวนเต็มได้ทุกตัวฟังดีนะครับทุกตัวอักษรเลย1 2 3 4 5 6 7 8 1 ล้าน 7หรืออะไรก็ตามเนี่ยได้หมดทุกตัวเลย นะครับใครสนใจนะครับลองไปค้นดูนะครับว่า ลองค้นคำนี้ดูครับ Dirac นะครับแล้วก็ 4นะครับ 4ที่เลขแปลว่า4นะครับแล้วก็ใส่2เข้าไปนะเว้นวรรคแล้วใส่2ไปแล้วใส่ s เข้าไปข้างหลัง 2s เป็นว่า มี2 4ตัวนะครับเดี๋ยวจะมี สมการนี้โผล่มาใน Google หรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับเอามาให้ท่านชมนะครับนั่นเป็นความซนของ นักฟิสิกส์ที่เก่งคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีความเป็นส่วนตัวโลกส่วนตัวสูงมากนะครับแล้วก็เป็นที่สำคัญคือเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกกลศาสตร์ควอนตัมยุคแรกนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน10นักฟิสิกส์ระดับโลกที่ ในวงการฟิสิกส์เนี่ยนะครับยอมรับกันนะครับแล้วก่อกองทรายคราวนี้นะครับผมก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Paul Dirac ไปแล้วนะครับมาพาดพิงถึงควอนตัมนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปนะครับคิดว่าคงจะหาโอกาสคุยเรื่องควอนตัมให้มากขึ้นเพราะว่า เทคโนโลยีควอนตัมนะครับกำลังคืบคลานเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วนะครับในวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
และนี่คือรายการก่อกองทราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทาง NSTDA Podcast ช่องทางต่างๆ ทั้งแอปบน PC iOS และ Android และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ หากคุณเห็นว่าพอดแคสต์นี้มีสาระประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะครับ